คือมันเริ่มตั้งแต่ครั้งแรกเลยเนาะที่มีคำสั่งโปรดเกล้า ให้ท่านผู้ว่า มาประจำที่จังหวัดเลย พี่ก็เดินทางถึงจากจังหวัดเลยวันที่ยี่สิบ เอ็ดเดือนธันวาคม ทีนี้เอ่อพอวันที่ยี่สิบสองเย็นๆนะคะ ก็ได้รับแจ้งจากกาชาดว่าพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบสามจะมีการผ่าตัด บริจาคอวัยวะ ของผู้เสียชีวิต โดยจะบริจาคได้ทั้งหมดแปด แปดชีวิต ด้วยความที่ว่าเป็นนายกใหม่พี่ก็ ไปตามหน้าที่ แล้วพี่ก็รู้สึกว่าพอไปถึงหน้าห้องผ่าตัด พี่เขาก็ยืนอยู่ พอเขาเข็นอวัยวะออกมาทีนึง พี่เขาก็ร้องไห้ทีนึง อะไรอย่างเงี้ย สักสามรอบ แล้วเราก็ แล้วพอเรามอบเงินเสร็จ พี่ก็หันไปมองหน้าพี่เขา แล้วก็รู้สึกว่า เขาสูญเสียหัวหน้าครอบครัว เราก็รู้สึกว่า เออ มัน มันไม่น่าจะจบแค่นี้ แล้วหลังจากนั้นสองเดือน ก็มาหาพี่เขาที่บ้าน โดยที่มาเนี่ย ก็มาเจอสภาพบ้าน ที่ ไม่มี ไม่มีพื้นไม่มีผนัง มีแค่ห้องนี้ค่ะ ห้องเดียว เป็นห้องโล่งๆ โล่งทุกอย่าง ก็เลยคิดว่า เออ ทางกาชาดเนี่ย มีโครงการอยู่แล้วที่จะสร้างบ้านเฉลิมพระเกียรติ ก็เลยคิดว่าคนเนี้ยเหมาะสมที่จะได้สำหรับอำเภอวังสะพุง มันเป็นสิ่งที่เขาสมควรจะได้รับ มันเป็นสิ่งที่นอกจากที่ผู้เสียสละให้อะเราควรจะติดตามครอบครัวเขาด้วย แล้วเราก็ไม่ได้ติดตามแค่ครอบครัวนี้ครอบครัวเดียว เราก็ติดตามหลายๆครอบครัว
เหตุนี้เหล่ากาชาดจังหวัดเลย จึงอยากจะสานฝันของผู้บริจาคอวัยวะที่อยากสร้างบ้าน หลบแดดหลบฝน ตามเจตนารมณ์ที่คุณพ่อให้คำสัญญากับลูกสาวไว้ ได้สำเร็จดังใจหวัง ตามโครงการบ้านกาชาดเลย เฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทย เนื่องด้วยเป็นบุคคลที่มีความเหมาะสม คือดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคม จนเป็นที่ประจักษ์ต่อชุมชน บ้านใกล้เรือนเคียงต่างให้การยอมรับว่าเป็นคนดีที่มีจิตสาธารณะ
ก็พี่คิดว่าแบบ เขาคือผู้สูญเสีย แล้วอีกอย่างนึงก็คือ ปลายทางของอวัยวะ ก็มีผู้ดีใจ อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยต้องมาดูแล ครอบครัวของผู้ที่เสียสละอันยิ่งใหญ่ ที่จะให้ให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นความดี สิ่งที่เขาทำเนี่ยเราไม่ได้ทอดทิ้งเขา เราเราอยากให้ให้เขารับรู้ว่าพ่อของเขาอ่ะคือฮีโร่เขาบอกเปิ้ลว่าพ่อบอกว่าจะสร้างบ้านให้ลูก แล้วเขาก็เสียก่อน แล้วเปิ้ลก็เลยบอกว่าบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านที่พ่อเขาสร้างให้ลูกเขา
การที่บ้านกาชาดเลยเฉลิมพระเกียรติจะลุล่วง ก็ต้องอาศัยน้ำพักน้ำแรงจากบรรดาเหล่าจิตอาสา และหน่วยงานหลายภาคส่วนเสียสละหยาดเหงื่อ ทั้งแรงกายและแรงใจ ร่วมกันก่อสร้างขึ้นจากอิฐแต่ละก้อน ติดผนึกเป็นปึกแผ่น สู่บ้านความสุข บ้านเติมฝัน จากสองมืออาสาสมัคร แปลเปลี่ยนเป็นพลังแห่งความสำเร็จ
อยากขอบคุณสภากาชาดกับขอบคุณมาก ๆ ที่ยังติดตามดูแล แล้วก็มาช่วยเหลือทุกอย่าง
ในทางพระพุทธศาสนา การเสียสละอวัยวะจากทานของผู้ให้ เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยที่รอคอยความหวัง ถือเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ร่างของผู้วายชนคือสมบัติอันล้ำค่า ควรแก่การยกย่องและเชิดชู เพราะชีวิตที่ดับสูญในหนึ่งร่าง อวัยวะต่างๆ ยังสามารถต่อลมหายใจได้ถึงแปดคน เป็นเสมือนของขวัญบันดาลชีวิต
แนะนำภรรยาคุณเอกลักษณ์นามวงศ์ให้คุณเอกลักษณ์นามวงศ์เนี่ยบริจาคไอ้พวกอวัยวะให้สภากาชาดไทยเนาะเพราะว่าอ่าการที่บริจาคอวัยวะให้สภากาชาดไทยเนาะก็เหมือนว่าเป็นบุญกุศลอันใหญ่ยิ่ง
อีกหนึ่งปัจจัยที่จะทำให้อวัยวะที่ได้รับบริจาคมีความสมบูรณ์ ระยะเวลาในการจัดส่งอวัยวะหรือดวงตาไปยังสภากาชาดไทยต้องรวดเร็วและใช้เวลาน้อยที่สุดเพื่อลดช่องว่างแห่งการสูญเสีย
ทางกาชาดเลยเราก็เลยมีแต่การแต่งตั้งคณะกรรมการ การจัดส่งอวัยวะ ซึ่งเราได้รับความร่วมมือกับจากตำรวจภูธรจังหวัดเลย ที่เขาก็จะอำนวยความสะดวกโดยการที่เราจะแบ่งรถออกเป็นสองส่วน ก็คือรถตำรวจเนี่ยจะนำจะนำขบวนแล้วก็รถกาชาดจะตาม เพื่อไปส่งอวัยวะที่จังหวัดอุดร เพราะว่าจังหวัดอุดรเนี่ยจะมีเที่ยวบินในการบินส่งอวัยวะในทุกๆแทบจะทุกชั่วโมง และนอกเหนือจากจัดส่งอวัยวะเพื่อเป็นการให้เกียรติผู้วายชน เราก็ จะส่งคณะกรรมการอีกชุดหนึ่งจะส่งร่างของผู้บริจาค ไปที่บ้านเกิดเพื่อเป็นการสดุดีผู้เสียสละ
มันเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็มีคุณค่านะคะเมื่อก่อนเนี่ยเราส่งอย่างเช่นการจัดส่งดวงตาเนี่ยเราส่งทางรถรถรถบัสเนื่องจากว่าเราจะจำกัดเรื่องเที่ยวบินแต่ปัจจุบันเนี่ยกาชาดเหล่ากาชาดโดยนำโดยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเองเนี่ยท่านให้ความสำคัญในเรื่องของการเห็นคุณค่าของคนที่บริจาคพร้อมทั้งให้เกียรติให้เกียรติของคนที่บริจาคโดยมีการให้นายกเหล่ากาชาดเนี่ย หรือว่าทีมกาชาดเนี่ยมาอยู่เวรเพื่อที่จะนำส่งดวงตาไปยังสนามบินอุดรธานีซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากในการที่มันจะเกิดในระบบระบบของการบริจาคอวัยวะตรงนี้ค่ะ
และการรับบริจาคเหล่ากาชาดจังหวัดเลย ก็ต้องอาศัยความร่วมมือในหลายภาคส่วนเพื่อสร้างความเข้าใจให้แก่ประชาชน ทั้งผู้ที่แสดงความจำนงบริจาคอวัยวะและดวงตาขณะมีชีวิต รวมไปถึงแนะนำญาติให้ยินยอมมอบอวัยวะของผู้บริจาคอวัยวะสมองตายแล้ว เพื่อช่วยชีวิตผู้อื่นต่อไป
ทีมสำคัญก็คือแม้กระทั่งทีมในหน่วยงานเนี่ยต้องมีการชี้เป้าให้เราว่ามีคนไข้เข้าเกณฑ์เราถึงจะไปสร้างปฏิสัมพันธ์เพื่อเพิ่มการเข้าถึงให้โอกาสแม้กระทั่งให้โอกาสแม้กระทั่งญาติที่เขาจะตัดสินใจบริจาคให้โอกาสคนที่บริจาคพร้อมทั้งให้โอกาสกับผู้ที่รอรับบริจาคอวัยวะค่ะ
เหล่ากาชาดจังหวัดเลยทุกๆคนพยายามเดินงานในเชิงรุกด้วยการออกรับบริจาคตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโลหิตดวงตาและอวัยวะอยู่อย่างต่อเนื่อง หนึ่ง เดือนถึง สิบเอ็ด ครั้งเพื่อเชื่อมสะพานบุญกับสภากาชาดไทย
เหล่ากาชาดจังหวัดเลยนะคะ มีหน้าที่หลักในการจัดหาและออกหน่วยบริจาคโลหิตร่วมกับโรงพยาบาลเลยนะคะ เพื่อให้มีปริมาณโลหิตเพียงพอแก่ผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดเลยของเรานะคะ แล้วทีนี้ท่านนายกเหล่ากาชาดก็เลยมองเล็งเห็นว่าไหนๆพวกเราก็ออกไปรับบริจาคโลหิตอยู่แล้ว ท่านก็เลยคิดว่าน่าจะเอาบูธรับบริจาคพวกดวงตาอวัยวะออกไปร่วมด้วย เพื่อจะได้ประชาสัมพันธ์ให้ชาวบ้านได้รับทราบ
นอกจากนี้แล้วเรายังคอยติดตามความเป็นอยู่ของราษฎรผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในแต่ละพื้นที่ สานต่อพันธกิจที่กาชาดได้ให้ไว้ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขพี่น้องชาวจังหวัดเลย และเราในที่นี้คือเราในฐานะนายกเหล่ากาชาด
มีครั้งหนึ่งอะค่ะที่ท่านผู้สมเด็จพระเทพท่านพูดเมื่อวันที่ไปเข้าเฝ้าท่านที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวันที่สองเมษายน ท่านได้พูดว่าการที่เป็นนายกเหล่ากาชาด ในแต่ละจังหวัดเนี่ยก็เป็นเหมือนพ่อแม่ของคนในจังหวัดนั้นๆแล้วก็เราเนี่ย สมเด็จท่านแทนตัวเองว่าท่านเป็นเราเราอ่ะจะเป็นย่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ดูแลพี่น้องประชาชนเนี่ยเหมือนลูก หนูหนูได้รับมอบหมาย ให้มาดูแล ทุกสุขของประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในหลวงพระราชินีสมเด็จพระเทพ สมเด็จพระพันปีหลวง ก็เป็นห่วงประชาชนของพระองค์มีอะไรเดือดร้อนอะไรยังไงก็ติดต่อกาชาดบอกพวกเราได้นะคะกาชาดยินดีที่จะช่วยเหลือนะคะ ก็มีบ่อยครั้งนะคะที่ ชาวบ้านเดินเข้ามาหาเราที่จวน แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือเขาก็จะเดินเข้ามาเลยซึ่งซึ่งเราก็ จะพูดอยู่เสมอว่า จวนเนี่ยไม่ใช่บ้านผู้ว่าจวนเนี่ยเป็นเหมือน บ้านพี่น้องประชาชนที่สามารถที่จะเข้ามา บอกกล่าวร้องทุกข์ได้